強く
สวัสดีค่ะทุกคนนี่ค่ะ
なれる
วันนี้เราก็อยู่กับดาบพิฆาตอสูรนะคะ
理由を知った。
หรือว่า Kimetsunoyaiba ของเรานั่นเองนี่ค่ะ วันนี้เราจะมาแกะขนมลุ้นการ์ดกันนะคะ ทุกคนว่าวันนี้เราจะได้เป็นการ์ดอะไร ตอนนี้นะเอาตรงๆทุกคนแม่ลุ้นมากเลย แม่อยากได้เนซึโกะแม่อยากรู้ว่าขนมตัวใหม่ที่ออกมาเนี่ยเนซึโกะกับทันจิโร่เขาจะเป็นยังไง เพราะว่าแม่แกะมาแล้วตั้งหลายอันนะทุกคนส่วนมากจะได้เป็นเคียวจูโร่นะคะทุกคน หรือว่าเรนโกกซังนั่นเองนี่ค่ะ ฉากนี้ต้องเข้าใจนะว่าเรนโกกซังเขาเป็นพระเอก เขาก็จะเยอะกว่าคนอื่นนะทุกคน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยว่าซองนี้เราจะได้เป็นอะไร แกะกันเลยค่ะทุกคน ทุกคนใครอยากให้แม่เอาขนมอะไรมารีวิวก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะ ตอนนี้แม่ก็จะพยายามอัปเดตขนมใหม่ๆของดาบพิฆาตอสูรนะคะ เดี๋ยวแม่จะไปเอาขนมใหม่ๆมาแนะนำก็จะมีแนะนำถ้าอันไหนที่แม่ไปเห็นแล้วแม่ก็จะซื้อมารีวิวให้ดูแบบนี้เลยค่ะทุกคน เพราะว่าอะไรตอนนี้เรากำลังสะสมการ์ดกันอยู่ แล้วทุกคนรู้ไหมการ์ดพวกนี้เราจะเอาไปทำอะไร วันไหนที่ยอดวิวเราแบบว่าถึงหมื่นวิวถึงแสนวิวเราก็จะเอาการ์ดพวกนี้ไปแจกแฟนคลับของเรานะทุกคน นี่ค่ะ เพราะว่าเรามีการ์ดเยอะมาก แล้วมาลุ้นกันเลยค่ะ ว่าเราจะได้อะไร
を連れて
ขนมก็เหมือนเดิมค่ะทุกคนเป็นไส้ช็อกโกแลตแล้วก็อร่อยมาก
進め。
นี่ค่ะได้แล้วพระเอกของเรานี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นโค้ดของมันนะทุกคน ใครอยากรู้ว่าโค้ดนี้คืออะไรลองเอาโทรศัพท์มายิง QR code ได้นะ จับภาพนะทุกคน แล้วลองเข้าไปดูว่ามันคืออะไรนะทุกคน เผื่อเขามีลุ้นรางวัลอะไรต่างๆ ลองไปเข้าไปดูนะ นี่ค่ะ แล้วได้แล้วพระเอกของเราทุกคน มาตัดกันเลย แต่แม่อยากจะบอกนะงวดนี้นะการ์ดของเขาสวยมาก แล้วการ์ดของเขาเกรดดีมากเลยอะนี่ค่ะ การ์ดของเขาสวยมากจริงๆ ว้าว ทันจิโร่พ่อหนุ่มเผาถ่านของเรานั่นเองทุกคนนี่ค่ะ ตอนนี้กำลังจะปราบอาสูรนะทุกคน ดูสิดูสิดูสิ คือแบบสวยมากทุกอย่างแบบโอเคมากๆเลยทุกคนเดี๋ยวดูด้านหลังกัน นี่ค่ะก็จะเป็นอีกฉากหนึ่งในบทละครใน ไม่ใช่ในละครในเรื่องทำไมแม่ไม่ได้รีวิวนานทุกคน มันก็จะติดติดขัดๆหน่อยนี่ค่ะดูชัดๆกันเลยสวยไหม นี่ค่ะขนมห่อนี้รีวิวก็ที่เราซื้อมารีวิวก็ประมาณ 130ถึง150 เยนนะคะ ก็ประมาณ 40ถึง45 บาทนะคะทุกคน แต่อยากจะบอกว่าการ์ดเขาสวยมากทุกคนการ์ดเขาคุ้มค่ามากๆเลยนี่ค่ะ ถึงถึงถึง ซึโยกุ นาเรรุ โหเราได้ทันจิโร่มาแล้วทุกคน ก่อนหน้านี้เราเดี๋ยวเราดูก่อนนะว่าการ์ดอื่นๆเรามีทันจิโร่อีกไหม ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นขนมตอนเก่านะนี่ค่ะ เราจะได้เป็นตัวนี้ทันจิโร่ สังเกตทุกคน อันใหม่เขาจะมีความใสกว่านะ อันนี้คือจะเป็นฉากเก่านะคะ ก็จะเป็นเหมือนกระดาษแข็งค่ะ แต่อันนี้เขาจะมีความแบบดูบางบางกว่ากันเยอะเลยทุกคนดู เห็นไหมเห็นไหมจับไหมบางกว่ากันเยอะมากแล้วก็แบบ การ์ดของเขาสวยมาก อันนี้คือด้านหลัง อันนี้คือฉากเก่านะคะ ขนมเก่าที่เราเอามาแกะงวดที่แล้ว นี่ค่ะ เห็นทุกคนเห็นไหม
นี่ค่ะ มันจะสวยแบบนี้นะคะแล้วมันก็จะสวย
นี่ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่ มันภาพมันก็จะสวยกว่ากันนะทุกคน นี่ค่ะ ยังไงคลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะคะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านโมริตะด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะทุกคน บ๊ายบาย
止まらない。